น ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Non Key Channel กันอีกเช่นเคยนะฮะ สำหรับวันนี้เราจะมาแจก shader กันอีกเช่นเคย ถ้าพร้อมแล้วไปดูคลิปกันเลย
Spotlight, moonlight, get white dripping, get your Mariah. Shawty look good in the moonlight. All these pussy niggas so bad, my spotlight.
นี่นะ น้ำก็จะประมาณนี้ ใต้น้ำก็จะประมาณนี้ ขุดทำไมล่ะเนี่ย ขุดให้มันแหว่งซะงั้นแหละ ต้นไม้ขยับนะ นี่ท้องฟ้าก็จะประมาณนี้ ต่อไปไปดูตอนเย็นกันบ้าง ตอนเย็นก็จะประมาณนี้ ก็ค่อนข้างสวยนะ ต่อไปตอนมืด นี่ตอนมืดก็จะประมาณนี้เลย แสงจากทอร์ชก็จะประมาณนี้ แสงจากบล็อกเรืองแสงก็จะประมาณนี้ แสงจากเทียนก็จะประมาณนี้ แสงจากบล็อก glowstone ก็จะประมาณนี้ ดูตอนกลางคืนสิ สวยจุง ต่อไปไปดูตอนฝนตกกันบ้าง ฝนตกก็จะประมาณนี้ งั้นสำหรับวัน อุ้ย อยู่ดีก็มืด มืดเหมือนของจริงเลย ดูดิ น้ำก็เปลี่ยนสีเป็นสีดำ งั้นสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน